เนี่ยไปจองรถไถ หนูงงว่าไปจองรถไถมาทำอะไร แล้วก็บอกว่าเขาจะให้ไปรับรถนะไปวางเงินดาวอะไรไว้หมดเรียบร้อยแล้วคือไม่บอก แล้วก็มาบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปรับรถไถนะ คือหนึ่งเอาง่ายๆนะคะคนขับไม่มีอะไรไม่มีเลย คือเริ่มต้นจากศูนย์ทุกอย่างแล้วก็ไปเรียนรู้จากรุ่นพี่ที่เขาปลูกอ้อยร่องคู่คือเราไม่รู้จักอ้อยร่องเดี่ยวคืออะไร คราวนี้ปลูกปีแรก มีความรู้สึกว่าลำบากมาก คือลำบากแบบเหนื่อยใจเลยนะคะ หนูไม่เคยไปนั่งที่หน้าโรงงานตี 3ตี 4อากาศหนาวมาก ที่สกลนครนี่อากาศเวลาแบบช่วงหน้าหนาวนี่หนาวมากเลยนะคะไปนั่งกับแฟนสองคนเฮ้ยป๋าเราจะลำบากขนาดนี้เลยเหรอ ให้คนตัด พอหนูเริ่มตัดอ้อยปีแรกถั่วเฉลี่ยที่ประมาณ12ตันค่ะอ้อยร่องคู่ ทีนี้มาปีถัดมาหนูได้รู้จักกับเจ๊ลอย เจ๊ลอยจะเป็นรุ่นพี่ของเราอีกรุ่นหนึ่งนะคะเจ๊ลอยก็บอกว่าลองไปเรียนไหมณขณะนั้นเราก็ลองเปิดใจว่าอันนี้ก็ชวนหนูนะเมื่อก่อนเนี่ยหนูเป็นคนที่แอนตี้มากกับเรื่องปลูกอ้อยคือไม่เคยทำเกษตรกรรมมาก่อน ไม่เคยเลยนะคะทำไม่เป็นเลย ไม่มีความรู้เรื่องนี้คือเรียนแต่หนังสือเรียนเรียนเรียนอย่างเดียวจนไม่รู้ว่าต้องทำยังไง จนมาทางนี้บอกว่าไปเราลองสักตั้งที่ไปเรียน ได้เข้ามาเรียนเริ่ม ปลูกอ้อยร่องคู่ซื้อเครื่องมือเลยนะคะ หาที่ซอง ริปเปอร์ แล้วก็เครื่องปลูก ไปทดลอง ทีนี้ อ้อยปลูกปีแรก ถั่วเฉลี่ยที่ประมาณ18ตัน 17-18 ตันค่ะปีแรกอ้อยร่องคู่ที่หนูทำมาหนูไทยเต็มหมดเลย พอมาปีต่อมา ก่อนหน้าหนูมาเปิดโควต้าเองแต่ก็ทำคนละแปลงแปลงติดกันนะคะ ก็เลยบอกว่าเอาลองซิเราจะทำแปลงนี้ให้ดีที่สุด จะทำตามที่ให้ทันเวลาทุกตัวแปลงนี้หนูไม่ใช้ยาฆ่าหญ้าเลยนะคะไปชมอ้อยทุกวันค่ะ มาทุกวันทุกวันหนูจะบอกว่า นะตอนนี้เหมือนดาราเดี่ยวให้ไปดูไร่ลองมันดีกับเจเอนะเขาบอกอย่างนี้120ไร่ หนูลองให้คนงานตัด เข้าตัดไปขายอะค่ะขายท่อนพันธุ์ตอนแรกมีแบบผู้กำกับอีกคนนึงมาพี่ขอซื้อท่อนพันธุ์หน่อยรู้ไหมคะเอาไปชั่งหลังจากที่ตัดออกไปเนี่ยหนูใช้ GPS วัด แปลงนี้ตกอยู่ที่21ตันต่อ1ไร่
อื
คิดอ้อยมันจะได้เยอะขนาดนี้แล้วเราไม่ได้ใช้ยาเลย ไม่มียาแม้แต่หยดเดียวนะคะ จนแบบว่าป๋า ปีนี้ปีที่ผ่านมาหนูขายอ้อยแล้วคือเห็นเงินแบบหลายล้านบาทเนาะเอาตรงๆเลยนะคะ คือกำลังใจมันมาหมดเลยเออป๋าอยากซื้ออะไรซื้อเลยบอกตรงเลยนะอยากซื้ออะไรแต่ตอนนี้เขาบอกว่าอยากได้รถไถ
Wow.
หนูเริ่มจากรถไถแค่คันเดียวจอห์นเดียร์76แรง ปัจจุบันเรามีรถอยู่4 คัน
โอ้
คือกล้าลองค่ะลองทุกอย่างเลยแล้วก็ตอนนี้รับเหมา ก็จะมีทีมงานหนูที่หนูไปปลูกให้ตอนหนูไปปลูกอ้อยครั้งแรกเนี่ยอ้อยขึ้นขี้เหร่มากชาวบ้านมาดูบอกว่า เจ้าจะได้ถ้าภาษาอีสานคือเจ้าจะได้ไม่มีบ้านอยู่ อ้อยจะเป็นอย่างเงี้ยหน้าออกมาอย่างนี้เลยตะล่อมต้อมเต้ม คือขี้เหร่มากค่ะ ทุกคนจะเป็นเหมือนกันที่ปลูกอ้อยร่องเดี่ยว แล้วหนูก็บอกว่าพี่มั่นใจหนูไหมเนี่ยหนูให้พี่ดูหน้าตาอ้อยหนูก่อนเมื่อก่อนพี่เขาก็ไม่ได้เปิดใจรับหนูนะ หนูก็บอกว่าพี่มาลองมาดูอ้อยแปลงหนูไม่ใช่หนูโฆษณาขายของ คือเมื่อเราประสบผลสำเร็จเราอยากให้ทีมงานเรา ได้รับสิ่งนี้เหมือนเรา ตอนนี้พี่เขาเหมือนดารานะคะ จากที่บอกว่าเจ้าจะไม่มีบ้านอยู่อ่ะเจ้าจะกู้เงินมาอย่างเงี้ยมาทำอ้อย ตอนนี้ดาราพี่สกุลเป็นดาราแล้ว หนูว่าตอนนี้อ้อยไม่น่าจะขาดที่19 ตันหรือ20 ตันต่อ1ไร่ค่ะคือเปิดประเด็นครั้งแรก50 ไร่อ่ะโอเคพี่เชื่อใจหนูไหมหนูทำให้หนูจะไม่ทำให้พี่เนี่ยขายหน้าเลย แม้กระทั่งพันอ้อยพันอะไรหนูคัดเอง คัดพี่เขาเองเพื่อนหนูบอกว่าหนูจะไม่ทำให้พี่เจ๊งหนูการันตีตัวนี้ให้ ทุกวันนี้เขาเหมือนดาราไปแล้วนะคะ ค่ะถ้ายังไงเดี๋ยวขอขอบคุณ อาจารย์ทุกท่านนะคะ ตอนมีปัญหาเนี่ย อาจารย์จะรับโทรศัพท์บ่อยแม้กระทั่งอาจารย์นัท อาจารย์นัท ไม่เคยใช้ยา เจออย่างเงี้ยต้องยาอะไร พี่นิดอยู่ไหนพี่นิดมาดูนี่ให้หน่อย คือจะเป็นอย่างเงี้ยตลอดค่ะ ในช่วงระยะเวลาที่เราลองผิดลองถูกเราคุยกับอาจารย์เราเปิดใจนะคะมีปัญหาอะไรคือเราอยู่สายไหนเราโทรหาอาจารย์เลยอาจารย์คะอันนี้เป็นแบบนี้นี่ หนูเนี่ยถามอาจารย์จนแบบอาจารย์จะรำคาญนะ คือแบบถามทุกช็อตว่าอาจารย์มันเป็นแบบนี้เราต้องแก้ปัญหาแบบไหนดินแต่ละที่ไม่เหมือนกันสกลนครเนี่ยถ้าเจอแบบ ฝั่งอำเภอกุสุมาน